โยโยโย่ PKFL บัคคือฟรีแลนซ์ครับขณะนี้ผมก็อยู่ที่ฟอร์ดบางปูนะครับ ภารกิจผมที่สำคัญวันนี้เลยนะครับ ก็คือปล่อยรถ Next Gen คันหล่อ นี่คันข้างหลังผมนะครับ นี่ นะหล่อไหมเป็น Next Gen Wildtrak นะครับ 2.0 Turbo 6เกียร์ 6 speed ออโต้นะครับผมเนี่ยลูกค้าจะมารับบ่ายนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมา วันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการปล่อยรถให้ลูกค้ากันดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกบริการดีๆนะครับ จากฝ่ายขายทีม F ฟอร์ดบางปูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวรอลูกค้ามาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูสักครู่นะครับ มากันแล้วนะครับ ลูกค้าผม มารับ Wildtrak Next Gen ตัวหล่อเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องเอกสารก่อนเดี๋ยวค่อยมาอธิบายเรื่องรถกัน ขณะนี้นะครับ ลูกพี่ผมนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายทีม F นะครับ ก็ ดูแลเรื่องเอกสารส่งมอบรถอยู่นะครับ และส่วนเรื่องการอธิบายตัวรถเดี๋ยวก็จะเป็นผู้ชำนาญการของฟอร์ดอีกคนหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นการเตรียมวันนี้เขาก็พาญาติกันมาพาแม่มาด้วย นะครับ
เข้าทุกที่ครับก็คือ การเข้ารับบริการนะครับของฟอร์ดนะครับ ก็คือลูกค้านำเล่มนี้เข้าไปนะ สามารถเข้าได้ทุกศูนย์นะครับ แล้วก็เวลาที่ เข้าเสร็จแล้วลูกค้าอย่าลืมทวงเล่มนี้คืนด้วยนะครับ ครับผมเพราะว่าเขาจะต้องฉีกใบตรงนี้ออกไปนะครับ
ขั้นตอนนี้นะครับพี่โม่นะครับ ผู้ชำนาญ ผู้ทำงานผลิตภัณฑ์ที่ชำนาญผลิตภัณฑ์ฟอร์ดของโชว์รูมฟอร์ดบางปูนะครับ ก็ กำลังอธิบายเรื่องใบรับประกันอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพี่เขาก็จะไปอธิบายเรื่องการใช้รถนะครับ ผมซึ่งจะละเอียดกว่าผมอธิบายเยอะเลยนะครับ ผม ลูกพี่ผมก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ลูกค้าก็น่ารักเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น วิธีการแนะนำเรื่องการโหลดแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ คือ Ford Next Gen ของเราตัวนี้ครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่ว่าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องด้วยมือถือได้นะครับ ส่วนที่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย Ford Pass ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าแค่สตาร์ทเครื่องไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ว่าปิดเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยเช็คระบบในเครื่องอะไรทำได้หมดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันต่อนะจ๊ะ
ได้เวลามาดูรถคันจริงกันแล้วนะครับ อันนี้พี่โม่ก็ จะสาธิตวิธีการใช้รถต่างๆนะครับ หน้าที่นี้เดี๋ยวเรายกให้เป็นพี่โม่จัดการให้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่โม่ ออกตัวกันแล้วนะครับ Next Gen นะครับ Ford Next Gen Wildtrak นะครับ 2.0 Turbo 6 Auto นะครับผม คุณสาธิตแทรกตัวนะครับ จากคลองสามวามีนบุรีนะครับ วันนี้เดินทางมารับรถ ลูกชายรูปหล่อของเขานะครับ ที่ฟอร์ดบางปูสมุทรปราการนะครับ โปรโมชั่นเราดีครับ ใครจะอดใจไหว ดอกเบี้ยถูกจนตกกระจายอ่ะไม่จองได้ไง เดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยครับฟอร์ดบางปูฝ่ายขายทีม F ขอบคุณมากครับ อยากได้รถเมื่อไหร่ปรึกษาฝ่ายขายทีม F